ในอดีตกาล ณ ชายป่าใกล้กรุงราชคฤห์ มีพญากวางตัวหนึ่ง ปกครองกวางฝูงใหญ่ อาศัยหากินอยู่ด้วยความผาสุกตลอดมา วันหนึ่ง น้องสาวของพญากวาง นำลูกน้อยของตนมาฝากให้พญากวางช่วยสอนวิชามฤคมายา อันเป็นวิชาว่าด้วยการแสดงมายาเพื่อรักษาตัวรอดของเหล่ากวาง ลูกกวางน้อย ขณะที่ได้รับการถ่ายทอดวิชามฤคมายาจากพญากวาง ก็เป็นผู้มีความขยันอดทน ตรงต่อเวลา ตั้งใจเรียน ฝึกฝนวิชาที่ร่ำเรียนมาเป็นอย่างดี แม้ลำบากอย่างไรก็ไม่เคยท้อถอย พญากวางผู้เป็นลุงจึงเมตตาถ่ายทอดวิชามฤคมายาให้จนหมดสิ้น อยู่มาวันหนึ่ง
เฮ้พวกเรา แถวนี้มีใบไม้อ่อนๆเยอะแยะเลย
ฮ่าฮ่าไปเร็วเพื่อน ใบไม้อ่อนดูน่ากินทั้งนั้นเลย อื้ออื้อ
รอด้วยสิ
ขณะที่ลูกกวางน้อยกำลังกินอาหารอยู่นั้น บังเอิญไปติดบ่วงของนายพรานที่วางดักเอาไว้
โอ๊ย
แต่ลูกกวางน้อยก็มิได้เสียขวัญ ทั้งยังมีสติตั้งมั่น
แย่แย่แย่แล้ว <laughs> ทำไงดีล่ะ
เจ็บไหมจ๊ะ พวกเรารีบหนีไปก่อน ฉันไม่เป็นไรหรอก หากนายพรานมาตอนนี้พวกเราต้องตายกันแน่ๆเลย
โอ้โห
<laughs> รีบกลับไปบอกแม่กวางกันเถอะ
ทันทีที่นางกวางผู้เป็นแม่รู้ข่าวร้าย ก็รีบไปหาพญากวางด้วยความทุกข์ใจ
พี่จ๋าลูกของฉันติดบ่วงนายพรานเข้าเสียแล้ว พี่สอนวิชาให้เขาจบหรือยังจ๊ะ
น้องเอ้ย อย่าได้วิตกกังวลไปเลย ฉันสอนหลานชาย ผู้มีเท้า8 กลีบ ให้รู้จักการนอนทั้งสามท่า สอนเล่ห์กล มารยาหลายอย่าง ให้ลงดื่มน้ำหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ดูก่อนน้องหญิง หลานชายของฉันได้ฝึกฝนจนชำนาญ สามารถกั้นลมหายใจได้โดย หายใจกับจมูกข้างที่แนบติดกับพื้นดิน ทำเล่ห์กลลวงนายพรานด้วยอุบาย6 ประการได้ ลูกของเธอต้องกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน
ฝ่ายลูกกวางน้อยก็สำรวมสติมั่น นึกทบทวนวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาจากพญากวาง
ก่อนอื่นต้องตะกุยดินข้างหน้าให้เป็นฝุ่น และเตะฝุ่นให้ฟุ้งกระจาย ให้ดูเหมือนว่าได้ตะกุยจนเต็มแรงแล้ว จากนั้นก็นอนตะแคงเหยียดเท้าทั้งสี่ออกไปข้างหน้า เกร็งตัวแข็งทื่อเหมือนตายมานานแล้ว ทำตาเหลือก หัวตก ลิ้นห้อย เป่งท้องให้พองเหมือนขึ้นอืด
เท่านั้นยังไม่พอ ลูกกวางยังแกล้งถ่ายอุจจาระและปัสสาวะให้เรี่ยราด ราวกับว่าควบคุมทวารหนักทวารเบาไม่ได้ แล้วก็หายใจเพียงแผ่วๆ ด้วยรูจมูกข้างที่แนบติดกับพื้นเพียงข้างเดียว สักพักหนึ่ง ฝูงแมลงวันก็พากันมาตอมอุจจาระปัสสาวะ ฝูงปลาก็บินมาเกาะกิ่งไม้คอยขี่อยู่ ต่อมาไม่นานนัก
<laughs> ว่าไง วันนี้ดูสิว่าข้าจะดักได้สัตว์อะไรเนี่ย <laughs> นึกว่าตัวอะไร แม่เจ้ากวางน้อยนี่เองจะตาขาดแล้วล่ะสิติดกับดักของข้าซะแล้ว <laughs> จากเท่าที่ดู ดูเหมือนว่าจะขึ้นอืดมานานซะแล้ว รีบเอาบ่วงออกดีกว่า จะได้ชำแหละเนื้อเลย <laughs> รอมานานแล้ว <laughs> แต่ ชักไม่แน่ใจซะละ ยังหายใจอยู่หรือเปล่าไอ้เจ้ากวางน้อย ลมหายใจก็ไม่มี อย่างนั้นเลือดโลด <laughs>
ทันทีที่นายพรานแก้บ่วงออก ลูกกวางน้อยก็กระโจนหนีไป ด้วยความเร็วราวลมพัด
อะไรเนี่ย
กา กา เจ้าพรานใจร้ายถูกข้าหลอกซะแล้วฮ่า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 
เฮ้ยหน่อยแน่
กา กา
เฮ้ย หลอกข้าอย่างนั้นหรือ
กา กา
เจ้ากวางน้อย อย่าหนีนะ โอ้ย เหนื่อยวะ สุดท้ายกวางก็หนีรอดไปจนได้ ไวชะมัด
ในที่สุด ลูกกวางน้อยก็ได้กลับมาหาแม่กวาง ที่เฝ้ารอคอยด้วยความกังวลใจ
แม่จ๋าลูกกลับมาแล้ว ลูกแม่ปลอดภัยดีหรือเปล่าจ๊ะ ครับแม่